อันนี้ขุดได้ปะเนี่ยอู้อันนี้ 200M เฮ้ยขุดแป๊บเดียวเหรอ เฮ้ยขุดแป๊บเดียว S Shop ร้านเติม Robux ราคาเยี่ยมเปี่ยมคุณภาพเติมเข้าไวมาก มีบริการกด game pass ทุก map มีกล่องสุ่มด้วย เริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้นเอง ของดีๆ รอท่านอยู่ สนใจติดต่อเพจ Facebook หรือเว็บไซต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Pet Simulator นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะโหมดนี้เขาบอกว่าให้สะสมสัตว์เพื่อไปสำรวจโลกอะไรต่างๆในโหมดนี้ว่ามันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> ตอนนี้ผมก็มีสัตว์แค่ตัวเดียวนะเว้ยผมเพิ่งเริ่มเล่นนะมีไอ้กาวินหมาโง่อยู่ตัวหนึ่งโอเค <laughs> โอเคแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้มาเราเก็บเงินนะเราเป็นผู้เล่นเริ่มต้นเราก็ต้องเริ่มทำไง <laughs> เป็นผู้เล่นใหม่ นี่ไงแล้วก็จะได้สัตว์มาแล้วก็จะเก็บเงินได้ประมาณนั้นหรือเปล่าโอเคแล้วก็เก็บเงินไปเดี๋ยวเงินผม300เดี๋ยวผมจะไปเปิดกล่องอีกนะครับผมเพื่อหาสัตว์เว้ยนี่ไงมันซื้อได้นะซื้อกล่องได้โอเคถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็ลองเข้ามาได้ผมว่ามันน่าสนุกน่าสนใจดีนี่ไงสัตว์ที่จะมีโอกาสได้ก็จะมีพวกนี้หรือเปล่าอันนี้โอกาสได้น้อยนะ 3% เองเหรอโอ้โหโอเคเราซื้อได้หรือยังเนี่ยกด E นะ yes เปิดมาเป็น บึ้ม บันนี่ของเรามาเราก็ใช้แรงงานมันซะ ในบันนี่ของเราอยู่ไหนโอ้จะมีเก็บตังเก็บเพชรอะไรเราให้สัตว์เราขุดเองเลยเหรออ๋อโอเคก็จะประมาณนี้อันนี้ผมไม่รู้เรื่องอะไรเพิ่งเข้ามาเล่นนะ ถ้าเราจะกดใช้แล้วก็อะไรวะแล้วมันคืออะไรเนี่ย ใครมากดอะไร ฮะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอาสัตว์มาให้ผมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมได้สัตว์เหรอ เฮ้ยผมได้สัตว์ฟรีท่านผู้ชมมีคนให้สัตว์ว่ะโคตรโคตรดีเลย ใครวะ ผมแตงอย่างเดียวแตงเกี้ยว ไม่รู้เขาให้เราก็ต้องขอบคุณเขานะไม่ว่าเองจะเป็นคนที่ไหนเราก็ขอบคุณมากโอเคเราไม่มีอะไรจะให้เรามีแค่คำว่าขอบคุณโอ้โหผมปลดล็อกเพชรได้แบบเร็ว ให้ขอบคุณจริงๆนะเว้ย อ้าวเข้าไปละ <laughs> โอเคแล้วก็มาขุดตังต่อเราได้สัตว์แบบเร็วนะท่านผู้ชม ตื่นเต้นว่ะโอ้โหแบบสุดยอดอะ แบบสังคมเกมแบบนี้มันก็เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบแล้วก็เก็บรัวๆไปโอ้โหแป๊บเดียวผมมี100,000แล้วเว้ย <laughs> มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับผมแบบเป็นอะไรที่แบบเก็บอย่างรวดเร็วนะเว้ยเป็นการที่เล่นครั้งแรกในชีวิตนะ เป็นการเล่นครั้งแรกในชีวิตที่โคตรตื่นเต้นเลยนะเว้ยท่านผู้ชมดูดิโอ้โหผมได้แบบเยอะนะ เป็นอะไรที่ภูมิใจมากแล้วเราจะปลดล็อกกระเป๋าใส่สัตว์เราได้ปะมันขยายกระเป๋าได้ปะวะ ขยายกระเป๋าได้เปล่า ท่านผู้ชมผมรู้แล้วทำไมมันขยายกระเป๋าไม่ได้มันต้องเติมเอาเว้ยและก็อีกวิธีหนึ่งนะก็คือเราสะสมสายพันธุ์ของสัตว์นะครับผมก็คือนี่นะครับผมก็คือเราสะสมสายพันธุ์สัตว์นะครับผมก็คือสมมติว่าเราจะขยายไปเนี่ยสมมติว่าผมต้องหาตามหาอีก150ชนิดนะครับผมสัตว์ในบรรดาพวกเนี้ยว่ะมันค่อยจะขึ้น1 tier นะครับผมก็คือเราจะเพิ่มช่อง ใส่สัตว์ได้อีกเป็น5ตัวเนี่ยประมาณนั้นนะครับผมที่เหลือก็เติมเอานั่นแหละเหมือนผมบอกไว้นะโอเคประมาณนั้นโอเคเราก็ไปล่าสัตว์ต่อเลย ไม่ใช่ไปล่าสัตว์ดิไปขุดเหรียญต่อ มีสัตว์อยู่เฉยๆก็มีคนเอามาให้นะโคตรดีเลยโอ้โหเดี๋ยวผมเก็บยังไงจะหมดวะเนี่ยท่านผู้ชม เยอะจนเก็บไม่ไหวโอเคเดี๋ยวเราจะไปปลดล็อกหมื่นเลยนะครับผมข้างหน้านะยึดแค่มี VIP ด้วยเสียตังค์อีกแล้วเลยวู้ฮู้ฮู้ฮู้นี่เราก็ปลดล็อกไปเลยโอเคกดเย็ดไปเลยโอเค อู้กองพวกนี้น่าจะได้เงินเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า มา ขุดไปนะสัตว์เลี้ยงโอ้โหสัตว์เลี้ยงที่เขาให้มานี่แบบโหดแค่ โอเคแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆอันนี้กล่องอะไรทีเด็ดเลย ได้ตั้งหลาย M ท่านผู้ชม นี่เราเอากองเงินใหญ่ๆนะมันจะได้หลาย M มากเลยท่านผู้ชม มาดิเก็บไปนะเจ้าเต้าสัตว์เลี้ยง <laughs> ของข้า ไอ้เต้าโหปลดล็อก 70,000แป๊บเดียวผมจะแบบ เป็นที่หนึ่งของเซิร์ฟเนี่ยไม่ใช่ละ <laughs> อันนี้เป็นเงินคนละแบบหรือเปล่าอ๋อเงินเดียวกันนึกว่าเงินเขียวเงินอะไรนะโอเค มาแล้วก็เก็บ โอ้โหทำ quest อะไรไปเรื่อยๆต่อไปปลดล็อก400,000เร็วเกินโอเคหลายคนอาจจะเคยเล่นไปแล้วนะหมดเนี่ย ผมเห็นคนเล่นไว้ผมสวนกระแสมาเยอะแล้วไง ผมลองมาตามกระแสบ้างนะมันจะเป็นยังไงวะ คนเล่นเยอะๆเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย อะไรช่างมันไม่รู้ นี่เรามาขุดของขวัญอันนี้ดีกว่า โอ้โหได้ตังค์โคตรเยอะเลยตัวเดียว 16M 18M แล้ว โอเคเราจะปลดล็อกอัน400,000ไปเลยนะท่านผู้ชม ทำไมรู้สึกว่าอะไรมันเร็วจังวะ <laughs> เร็วเกิน เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะขอขุดของขวัญนี่ก่อน ได้อะไรวะวู้ได้มา 40M เลย โอเคแล้วก็ปลดล็อก อันนี้เป็นเมืองสไตล์ไหนวะเนี่ย คนนั้นเขาให้สัตว์ระดับไหนผมมาวะแบบโหดเลยนะ ระดับไหนวะสัตว์ผมแบบ โอ้โห52 5,000 ล้าน ก็ว่าอยู่ทำไมมันขุดเร็วจังแล้วปลดล็อกเร็วด้วยนะประเด็นกะทำ EP เดียวปะเนี่ยหรือยังไง <laughs> ผมนี่เก็บแทบไม่ทันเลยนะผมจะไปหาเอาข้างหน้าอย่างเดียวไปมันน่าจะได้เยอะกว่าพวกเนี้ยเลยบอกเพราะว่ามันสัตว์ระดับ 5,000 ล้านเลยนะ โอเคแล้วก็ปลดล็อกระดับ5 ล้านไปอีกนะโอ้โหมันจะเป็นอะไรที่รวดเร็วเหลือเกินและอันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้โหได้เงินแบบเยอะมากท่านผู้ชมเป็นไงอยากได้ดิ 63M นะล็อกต่อไป 5M นะนี่ผมเงินผมนี่กองแบบเต็มเลย <laughs> ไม่ได้เก็บสักบาทเลย <laughs> หาเอาข้างหน้ามันได้เยอะกว่านะโอเคประมาณนั้น มาถึงตรงที่มีแต่เพชรหรือเปล่าเนี่ย อ๋อแต่ก็มีเงินปกติด้วยแหละโอเค หัวนี่อะไรนี่กลางๆนี่ขุดได้ปะ ไปให้มันขุดไปจิ้มให้มันขุดไป คนเก็บเงินนี่แทบไม่ทันเลยนะ โอ้โหเยอะมากเลย โอ้เยอะมากเยอะเกิน โอ้ โหเงินแตกรัว 16M นะต่อไป เดี๋ยวเราจะถึงขั้นที่แบบ ตันแล้วบ้างเนี่ย ตอนนี้ตังก็ยังพอโอ้ยล็อกต่อไป 50M นะ โอ้เมืองมันบรรยากาศคนละที่กันเลยโอเค บรรยากาศแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะมันก็ยาวมากเลย โอ้โหโอ้โห ปลดล็อกยาวไปยาวไปเราเดินเอานะไม่มีรถ <laughs> โอเค ปลดล็อก50ไปวู้ขั้นแบบสุดยอดวู้ต่อไปต้อง 250M เนี่ย โอเคเราก็ต้องเก็บตังค์ไปเรื่อยๆนะครับผม มาถึงกล่องสมบัติอันนี้ขุดได้ปะเนี่ยวู้อันนี้ 200M เฮ้ยขุดแป๊บเดียวเหรอเฮ้ยขุดแป๊บเดียว สัตว์ผมมันสุดยอดบอกแล้ว สัตว์ระดับพันล้านยัดแค่แป๊บเดียว ขนาดเล่นครั้งแรกในชีวิตนั่นนี่มันจะโหดอะไรขนาดนั้นมาดิโอ้แตกรัวเลยท่านผู้ชม ต่อไปปลดล็อก 250M สบายสบายบอกเลย ที่นี่มันที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า <laughs> เขาบอกว่าระวังตกด้วยเหรอนี่เป็นสัญลักษณ์ระวังตกแสดงว่ามันต้องให้เราขึ้นนี่หรือเปล่า จะยิงข้าไปไหนกันหรือเฮ้ย ไปไหนเนี่ย หยิดเข้มาไหนวะเนี่ยเฮ้ยมีเงินแบบใหม่ด้วยเหรอ เฮ้ยตัวนี้ผมได้ย้ายเมืองมาใหม่แล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเป็นสัตว์อะไรงั้นหรือแถวๆนี้งั้นหรือโอเคผมว่าเอาไว้ EP หน้าดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาผจญภัยกันต่อว่าจะเป็นยังไง วันนี้ก็ขอจบคลิปไปด้วยดีนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมมาดู EP หน้าว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้มีคนใจดีให้สัตว์ผม <laughs> ผมเลยแบบผจญภัยได้อย่างเร็วเลยนะโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย